ผู้คนทั่วโลกอาจรู้จักเซมโปนา เมืองชายทะเลทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบนเกาะบอร์เนียว ว่าเป็นประตูสู่เขตดำน้ำที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลก เช่นที่เกาะสิปดันและเกาะมาบู แต่สำหรับคนที่ไม่ดำน้ำยังมีเรื่องราวที่สวยงามน่าประทับใจไม่แพ้โลกใต้น้ำที่ซุกซ่อนในมุมหนึ่งณสถานที่แห่งนี้ ผืนทะเลซูลูอันอุดมสมบูรณ์ คือพื้นที่ชีวิตของชาวบาจาว อิสระชนแห่งท้องทะเลที่ได้สมญาว่าเป็นชนเผ่ายิปซีชนเผ่าหนึ่งของโลก ชีวิตที่ร่อนเล่พเนจรไปบนเรือไม้ลำน้อย ซึ่งเป็นทั้งพาหนะและบ้านหลังเล็กของหลายชีวิต อัดแน่นอาศัยกินอยู่หลับนอนร่วมกัน โดยแทบจะไม่ขึ้นไปใช้ชีวิตบนบกกันเลย ปัจจุบันวิถีชีวิตของชนเผ่ายิปซีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุ ได้ถูกคลื่นกระแสสังคมถาโถม และพัดพาเรือลำน้อย ให้ล่องลอยกระจัดกระจายไปในหลายทิศทาง บางกลุ่มยังคงดำรงไว้ซึ่งวิถีดั้งเดิม ขณะที่บางกลุ่มปรับเปลี่ยนชีวิตให้เข้ากับสังคมยุคใหม่ แต่นั่นคงไม่สำคัญเท่ากรอบของสังคมที่เริ่มปิดกั้นความคิดขบถแบบยิปซีให้ลดน้อย และเลือนหายไปจากตัวตนของพวกเขา เส้นทางสายนี้ของชนเผ่ายิปซีจะดำเนินต่อไปในทิศทางใด ติดตามชมใน Spirit of Asia ในวันนี้ครับ บาจาเป็นชนพื้นเมืองที่อาศัยกระจัดกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ของเขตทะเล และละแวกทะเลซูลู และทะเลเซเลเบส ทางตะวันออกของเกาะบอร์เนียว เรื่อยไปจนถึงทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฟิลิปปินส์และบริเวณเกาะสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซีย ที่มาเลเซีย เราพบกลุ่มเรือของชาวบาจาวหลายครอบครัวลอยลำอยู่กลางทะเลซูลู สภาพเรือเก่าคร่ำครึ มีเพิงหลังคาแบนและเตี้ยที่ปกป้องทุกคนในบ้านจากไอแดดและลมฝน หญิงสาวใช้ประโยชน์บนพื้นที่หลังคาเป็นราวตากเสื้อผ้า นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นมุมโปรดของอีกหลายคนที่มักขึ้นมานั่งรับลมทะเลในยามเย็น บริเวณส่วนหน้าของเรือเป็นพื้นที่เก็บอุปกรณ์จับปลา อย่างเช่นอวนที่รอการหยิบจับมาใช้งาน ผนังส่วนกลางของเรือมีช่องหน้าต่างเล็กๆ ไว้สอดส่องความเป็นไปภายนอก และส่วนท้ายเรือคือห้องครัวที่ใช้สำหรับการหุงหาอาหาร ชาวบาจาวนิยมทำอาหารง่ายๆ รับประทาน อย่างเช่น มันสำปะหลังผัดร้อนๆ ทานแกล้มกับปลาและสาหร่ายทะเลลวก แม้พื้นที่ภายในบ้านจะเล็กและแคบ แต่ก็เพียงพอให้สมาชิกหลายวัยได้อาศัยอยู่ร่วมกัน คุณยายวัยชราเป็นสมาชิกอาวุโสที่สุดของครอบครัวนี้ แต่น่าแปลกที่ไม่มีใครในครอบครัวทราบอายุของท่าน แม้แต่ทารกตัวน้อย ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาถือกำเนิดขึ้นในวันเวลาใด ทั้งนี้เป็นเพราะชาวบาจาวไม่มีการบันทึกในเรื่องของวันเวลาไว้เป็นตัวเลข แต่จะดูความเป็นไปจากดวงดาวที่เคลื่อนคล้อยอยู่บนท้องฟ้า สายลมหมุนเวียนพัดผ่านมาแต่ละฤดู เมื่อย้อนกลับมาซ้ำเดิมอีกครั้ง นั่นแสดงว่าพวกเขาได้เจริญเติบโตขึ้นไปอีกก้าวย่างหนึ่ง
Berapa keluarga?
Ya, itu keluarga aku nak kami mun itu merembak bayan. Keluarga aku.
Pila anak ni kami mon?
Pitu.
Tujuh. Ania, ay, lakay din patanatungan ma itu, atu na seddi.
Ay.
Ing taga-taga no.
Matag na aku. At na ma itu. Pangan itu.
Ay, memang dia di sini.
Cari ikan dari mana?
Tapi enggak, miara ing.
Lakay niya antuk ba?
Pigi sana.
Kumara, mapul.
Pernah tinggal di darat tidak?
Ay, paano ka ako ni Maria? Mano niya?
Alam. Yan ay tulo may.
Kalau tidur, tidurnya gimana?
Bang, bang, ka matuli.
Nama itu mabayanan. Atuli ma itu, amangan ma itu.
Makan sini, tidur sini.
Kalau sakit?
Bang masakit.
Nabilian tambal ni sampurna, na malam ma itu.
Bang sakit itu, masakit na eh. Bang hospital.
Bang ya matay, kiyubul.
Gay, kembali bang ya, makan selalu hospital.
Bang ba?
Tuli ka ma itu, ka. Ya, kali tuli ka, palit oke. Sanu.
Na, nabang kita sabat tuli.
Oke.
Oke.
Saya ni ba, na Maria na, ano man niya?
Uy, alam. Luar biasa.
Anak-anak sekolah tidak?
Luar biasa.
Tidak ada. Nah, itu, sabar saya itu, itu.
Nah, nah, lagi.
Yang di atas lah.
Ya, nah, itu yang rantai.
Dia itu mulai itu, dia punya meninggal atau hidup.
หญิงสาวชาวบาจาวก็เหมือนเด็กสาวทั่วไปที่มีนิสัยขี้อาย รักสวยรักงาม พวกเธอจะทาแป้งบูรักบริเวณใบหน้า เพื่อปกป้องผิวอันบอบบางจากไอแดดของท้องทะเล และจะล้างออกเมื่อต้องการเติมแต่งสีสันเครื่องสำอางบนใบหน้า สีสันและความมีชีวิตชีวาของบ้านเรือหลังนี้ คือบรรดาสมาชิกตัวน้อยที่มีจำนวนมากที่สุดในครอบครัว เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เด็กๆ ชาวบาจาวไม่มีโอกาสได้รับการศึกษาในโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่น แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคสำคัญที่จะหยุดการเรียนรู้ของพวกเขา การที่อยู่กับทะเลมาตั้งแต่เกิด ทำให้เด็กๆ มีทักษะของการพายเรือที่ดี และสามารถดำน้ำลึกลงไปจับสัตว์น้ำต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง ทะเลนั้นหล่อหลอมให้พวกเขามีความกล้าและสามารถพึ่งพาตัวเอง จึงเปรียบเสมือนห้องเรียนแห่งชีวิต แถมยังเป็นสนามเด็กเล่นอันกว้างใหญ่และแสนสนุกอีกด้วยครับ จากเด็กชายตัวเล็กก็เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มลูกทะเลอย่างเต็มตัว พร้อมภาระหน้าที่ของความรับผิดชอบในฐานะผู้นำครอบครัว กิจวัตรในยามเช้าก็คือการออกเรือไปหาปลาตามน่านน้ำหลายแห่ง เพื่อนำกลับมาเป็นอาหารรับประทานกันที่บ้าน
Besi. Bang buti lo di kikiran bala to tubah nangaling kami. Nangaling di. Banging ato he.
เด็กหนุ่มชาวบาจาวคนนี้เล่าให้เราฟังว่า ในฐานะลูกคนโตเขาต้องรับผิดชอบสมาชิกในครอบครัวที่มีถึง 8 คน ซึ่งมีเพียง 3 คนเท่านั้นที่ออกเรือมาหาปลาด้วยกัน ส่วนสมาชิกที่เหลือได้นำไปฝากเลี้ยงไว้ที่บ้านเรือของญาติๆและจะไปรับกลับในช่วงเย็น ชายหนุ่มชาวบาจาวเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ด้านการดำน้ำที่เรียกว่าการดำน้ำแบบฟรีไดวิ่งโดยจะหายใจเข้าปอดเพียงครั้งเดียว และกลั้นหายใจให้นานที่สุด เป็นทักษะดำรงชีวิตในการดำน้ำจับปลา และจับสัตว์ทะเลตามชายฝั่งบริเวณแนวปะการัง ซึ่งจะแตกต่างจากการดำน้ำแบบสกูบาไดวิ่งที่จะมีอุปกรณ์ช่วยในการหายใจ
Bajau ini dia bisa selam lama tidak?
Selam ada satu dokumentari itu bajau. Bajau itu boleh selam dalam dia selam 15 meter untuk 15 minit.
Kalau Chris, Mr. Chris bisa berapa lama?
Tidak boleh. Tidak boleh. Free dive tidak biasa. Diving ada, <laughs> diving boleh.
Apa beda? Free dive dengan diving?
Free dive, free dive pakai mask, snorkel dengan fin saja. Scuba diving pakai full tank.
ชาวบาจาวจะนำเรือเทียบท่าที่ตลาดซื้อขายปลาบริเวณชายฝั่งของเมืองเซมโปนา เพื่อนำปลาที่หาได้มาขายให้แก่พ่อค้าที่มารอรับซื้อ เมื่อได้เงินแล้ว พวกเขาก็จะหาซื้อของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในตลาด เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันบนเรือต่อไป
And rice เหรอ
Minggu.
มันคงเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้คนจะปรับความคิดตามช่วงเวลาที่เปลี่ยนไป ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่ชนเผ่ายิปซี ปัจจุบันเราจึงพบเห็นกลุ่มชาวบาจาวเปลี่ยนมาอาศัยอยู่ในบ้านกลางทะเลกันมากขึ้น อย่างที่เกาะโอมาดานทางทิศตะวันออกของเมืองเซมโปนา จะมีกลุ่มบ้านราว 100 หลังคาเรือน กระจายตัวอยู่รอบอ่าวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะ บ้านของพวกเขาสร้างเป็นเพิงไม้ มุงใบจากและสังกะสีแบบง่ายๆ อยู่สูงจากพื้นทะเลราว 2 เมตร แต่ละหลังจะไม่มีทางเดินเชื่อมต่อถึงกัน ใช้เพียงเรือพายหรือเดินบนผืนทรายในช่วงน้ำลงเท่านั้น ที่หมู่บ้านนี้เราได้พบเด็กๆ มากมายเสมือนเจ้าบ้านตัวน้อยที่มาคอยต้อนรับขับสู้แขกผู้มาเยือน เด็กๆ เหล่านี้ไม่ได้เรียนหนังสือ วันๆ จะเล่นซุกซนกันอยู่ในท้องทะเล ขณะที่พ่อแม่ออกไปทำงานหาปลาบริเวณนอกชายฝั่ง เราไม่อาจเก็บภาพความสวยงามของท้องทะเลแห่งนี้ไว้ชื่นชมได้เพียงลำพัง การท่องเที่ยวและสังคมเมืองจึงได้รุกคืบมาใช้ประโยชน์จากผืนทะเลร่วมกับทุกคน ไม่เว้นแม้แต่กับชนเผ่ายิปซี ที่เกาะมาบูทางทิศใต้ของเมืองเซมโปนา เป็นอีกแหล่งดำน้ำชมปะการังที่สวยงามแห่งหนึ่งของทะเลเซเลเบส มีรีสอร์ทหรูมากมายผุดขึ้นราวดอกเห็ด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชื่นชมความสวยงามของโลกใต้น้ำ ชุมชนเล็กๆ ของชาวบาจาว ถอยร่นไปหลบซ่อนอยู่หลังรีสอร์ท พวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางน้ำอีกต่อไป แต่ขึ้นมาปักหลักกันอยู่บนบกกันอย่างเต็มตัว เรามองเห็นภาพชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เพราะต้องปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบสังคมเมือง อาชีพใหม่คือการขายของที่ระลึกแก่นักท่องเที่ยว และได้ยินเด็กๆ ที่นี่พูดภาษาอังกฤษกันอย่างชัดถ้อยชัดคำ ชาวบาจาวบางคนไม่อนุญาตให้เราบันทึกภาพของพวกเขา มีบางคำพูดที่หลุดปากทำให้เรารู้ว่าวิถีของชนเผ่ายิปซีนั้นมีราคาค่างวดสำหรับการท่องเที่ยวไปเสียแล้ว แต่ยังโชคดีที่เราได้พบกับชายหนุ่มบาจาวกำลังง่วนกับการต่อเรืออยู่บริเวณชายหาด เป็นเรื่องน่ายินดีที่ชาวบ้านกลุ่มนี้ยังคงไม่ทิ้งทักษะเรื่องการทำเรือของชนเผ่า พวกเขาบอกว่าเรือลำนี้ใช้สำหรับการออกหาปลาเท่านั้น ไม่ได้ใช้เป็นที่อยู่อาศัยแต่อย่างใด ทั้งนี้เพราะชีวิตของพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงไปเมื่อตัดสินใจที่จะอาศัยอยู่บนบกอย่างถาวร ไม่หวนกลับคืนสู่วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอีกต่อไป
Ini yang bikin perahu untuk jual atau ya pakai. Biasa kan orang Bajau bikin perahu untuk pakai sendiri. Iya. Ini ukuran ada tidak? Atau perahu tiap-tiap perahu ukurannya sama?
Berapa kaki ini biasa? Ukuran itu bilang itu. 30.
Ini perahu rumah atau perahu yang untuk cari ikan biasa?
Cari ikan biasa. Pila-pila tahun? Ini
3 bulan.
Tahun. 3 bulan. 3 bulan.
เด็กๆ มากมายยังคงห้อมล้อมเราเช่นเคย และดูมีความสุขกับการได้วิ่งเล่นซุกซนกันอยู่บริเวณลานกว้าง ของเล่นที่ประดิษฐ์ขึ้นจากสิ่งของเหลือใช้ในครัวเรือน สามารถเสริมสร้างจินตนาการของพวกเขาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เรายังพบว่าเด็กๆ ยังคงนำปลาที่ได้จากท้องทะเลมาเดินเร่ขายให้แก่นักท่องเที่ยวที่นี่ด้วย จิตวิญญาณของความเป็นยิปซีนั้นคงใกล้มอดดับเมื่อพวกเขาก้าวขึ้นบก และตัดสินใจเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่เคยดำเนินมา นี่คือความเปลี่ยนแปลงจากภายในตัวตน หรือความกดดันจากพื้นที่ท่องเที่ยวที่รุกคืบ เราก็ไม่อาจจะคาดเดาเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ง่ายนัก